นี่ครับบรรยากาศของ เตาเผาถ่านไร้ควันไร้ปล่องควัน ครับสวัสดีครับผม อาจารย์ไปกรุงเทพมา4 วัน ครับขนของได้ของมานิดหน่อย ได้ของมานิดหน่อย เนี่ยเป็นพวกปุ๋ยน้ำหมัก เดี๋ยว จะต้องเอาลง ให้ดูคลิปสั้นๆก่อนนะครับคลิปสั้นๆแม่น้ำเจ้าพระยาลงไปประมาณ2 เมตร กว่าแล้ว น่าจะ3 เมตรนะครับน้ำยุบลงไป3 เมตรกว่าแล้ว ก็ถ้าลงระดับนี้ครับมันแห้งแล้วครับสูบออกอย่างเดียวแล้วตอนนี้น้ำ ต้นหญ้าแพรกของอาจารย์ก็ขึ้นแล้วต้น แพรเซี่ยงไฮ้เขาไม่ตายนะครับแตกแล้วเขาช่วย โชคดีหน่อยแต่มะละกอไม่เหลือเลย มะละกอมะกรูดกะเพราอะไรก็แล้วแต่ เรียบร้อยหมดเลย มะขามเหี่ยวเลยเนี่ย โอ้โห ทรายกองนี่นะครับขนทรายมา หลบไว้ก่อนเดี๋ยวทรายนี้เราจะมาปั้น ยาวแล้ว มีรถมาด้วย